สวัสดีครับผมอาจารย์บอลคลิกพลิกชีวิตนะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับสัปดาห์ที่ถึงนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนไม้เท้าเรื่องงานของคุณงานค่อนข้างจะนิ่งๆอาจจะได้รับโปรเจกต์ใหญ่ๆได้รับผิดชอบมอบหมายงานใหญ่เข้ามาให้ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของการเงินก็ยังแบบมีเกณฑ์ติดๆขัดๆนิดหน่อยเท่านั้นเองระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายเงินก็ได้นะครับส่วนคนที่เกิดวันจันทร์ขึ้นมาเป็นไพ่แปดไม้เท้างานเข้างานหนักงานล้นมืองานมาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับพยายามบริหารจัดการเรื่องของตัวเองนิดนึงอะไรนิดนึงหรือการทำงานของเราให้ดีนะครับหาเวลาพักผ่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนเรื่องของการเงินคนที่เกิดวันจันทร์ขึ้นมาเป็นแปดไม้เท้าก็ยังมีเกี่ยวเรื่องของรายจ่ายค่อนข้างจะเยอะอยู่สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะครับขึ้นมาเป็นไพ่หกไม้เท้าการทำงานของคุณจะประสบความสำเร็จโปรเจกต์ที่ทำเอาไว้สิ้นสุดสำเร็จ happy แน่นอนทีมงานดีอะไรดีสำหรับเรื่องงานอาทิตย์นี้ถือว่าดีเลยทีเดียวส่วนเรื่องของการเงินนะครับอาจจะมีเกณฑ์ได้เงินทางช่องทางใหม่ๆเข้ามาต่อไปท่านที่เกิดวันพุธครับเปิดขึ้นมาเป็นไพ่สี่ถ้วยเรื่องของการงานก็ค่อนข้างที่เหมือนลักษณะที่ว่าอาจจะรอใครติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของงานเข้ามาหรือเปล่าในขณะเดียวกันเนี่ยหรืออาจจะรอข่าวดีเรื่องของงานเรื่องของอะไรพวกนี้นะครับและให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้สึกเรื่องของอารมณ์ในขณะที่ทำงานด้วยอย่าเม่ออย่าลอยหน้าอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินกำลังรอคอยเรื่องของการหยิบยื่นความช่วยเหลือทางด้านการเงินจากบุคคลอื่นเข้ามานะครับต่อไปคนที่เกิดวันพฤหัสนะครับสัปดาห์ที่จะถึงนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ควีนดาบไพ่ควีนดาบของคนที่เกิดวันพฤหัสเรื่องงานอาจจะมีปัญหากับผู้บังคับบัญชาก็ได้หรือรวมทั้งปัญหาใหญ่ๆที่เข้ามากระทบกระทั่งให้ระมัดระวังนะครับเรื่องของอารมณ์ตัวเองด้วยเช่นเดียวกันรวมทั้งผู้ใหญ่หัวหน้าบอสเจ้านายหรืออะไรก็ตามแต่นะครับกำลังจับผิดหรือกำลังมองดูคุณทำงานอยู่อาจจะเกิดความรู้สึกอึดอัดขึ้นมาก็ได้เช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการเงินนะครับยังปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินเข้ามานะใช้จ่ายสิ้นเดือนนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับเปิดขึ้นมาเป็นไพ่ Hermit ไพ่ Hermit คนที่เกิดวันศุกร์ถ้าเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานอาจจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่รวมทั้งตัวคุณเองเนี่ยกำลังมองหาช่องทางที่จะขยับขยายตัวเองเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานก็ได้เช่นเดียวกันส่วนเรื่องของการเงินยังนิ่งๆอยู่นะครับรวมทั้งถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินกับผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันในส่วนของไพ่ใบนี้ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์เปิดขึ้นมาเป็นลักษณะของไพ่หกดาบไพ่หกดาบนะครับการวันเสาร์เนี่ยค่อนข้างที่จะชะงักล่าช้าโปรเจกต์หรืองานอะไรก็ตามแต่สัปดาห์ที่ถึงนี้ยังเร่งรีบไม่ได้มันยังไม่ได้ดั่งใจนะครับหรือยิ่งไปเร่งมันมากเท่าไหร่จะยิ่งพากันพังเพราะฉะนั้นปล่อยสถานการณ์นั้นเป็นไปตามน้ำหรือพยายามประคองตัวไปก่อนสัปดาห์นี้ส่วนเรื่องการเงินเองนะครับให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการใช้จ่ายเช่นเดียวกันหรืออาจจะหาเงินเข้ามาแบบอุดหวิดในเรื่องของการใช้จ่ายสิ้นเดือนนี้อย่าลืมนะครับติดตามพบกับผมได้นะครับทาง updateดวงทุกวันพฤหัสและวันเสาร์เวลาสองทุ่มตรงพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ